สวัสดีครับเกษตรง่ายสไตล์มือใหม่มาแล้วครับ วันนี้จะมาชวนเพาะเมล็ดกระถินเทพาครับ จากต้นที่เราเก็บมาคราวที่แล้วครับ อายุต้นก็คือสองปีครึ่ง ดูครับว่ามันจะเพาะขึ้นไหมครับ ไปกันเลยครับ พอดีว่าต้นนี้มันเพิ่งจะเป็นเมล็ด ปีแรกอะครับ จากที่ปลูกมา สองปีครึ่งนะครับ วันนี้จะมาเก็บฝักมันนี่ครับเนี่ย ไปทำการเพาะก็คือเลือกเอาฝักที่มันเป็นสีน้ำตาลเข้มนะครับ เอาไปเพาะกันดูครับ หลังจากเก็บฝักมาได้นะครับเนี่ย เราก็ทำการ ใส่ในผ้ามุ้งสีฟ้านี่ครับ ทำการขยำเพื่อให้เมล็ดที่อยู่ข้างในเปลือกหุ้มมันเนี่ย หลุดออกมาครับ หรือถ้าให้ดีนะครับ เราก็ใช้การไปผึ่งแดดนะครับ ตากแดดถ้าแดดร้อนๆหน่อย เปลือกก็จะอ้ามาเองนะครับบังเอิญว่าวันนี้แดดไม่มีครับ ก็เลยใช้วิธีการขยำอย่างนี้ครับ ไปเรื่อยๆครับ ซึ่งเมล็ดที่ได้ ก็คงไม่เยอะเท่าไหร่ครับ เพราะว่าเป็นเพิ่งเป็นปีแรกครับที่เป็นเมล็ดนะครับ เพิ่งเป็นฝักเนี่ยปีแรก จากที่เพาะมาจากที่ปลูกมา สองปีครึ่งนะครับ แต่ดูลักษณะถ้าตามหลักวิชาการเนี่ยเขาบอกว่ามันต้องห้าปีขึ้น มันถึงจะเก็บทำพันธุ์ได้ แต่ทีนี้ผมอยากจะลองดูว่าต้นสองปีครึ่งเนี่ย คือขนาดมันโตพอสมควรนะครับ ความสูงได้สูงเปลาตรง แล้วก็เป็นไม่มีพันธุ์อื่น ที่อยู่เกี่ยวข้องกับมันเลย ก็คือเป็นพันธุ์มันโดดๆ รับรองไม่กลายพันธุ์ครับ จะเลยก็เลยจะลองมาทำดูนะครับว่า มันจะเพาะขึ้นไหม นะครับ นี่ครับอาจจะยากนิดนึงนะครับในการแกะเนี่ย เมล็ดเราได้น้อยด้วยครับคราวนี้นะครับเพราะเป็นปีแรกก็จะออกน้อยหน่อย ค่อยๆใช้ความพยายามนิดนึงนะครับ มาลุ้นกันครับว่าการเพาะครั้งนี้จะได้ผลไหม ถ้าได้ผลแสดงว่าโอเคเลยครับเนี่ยหลังจากแกะเมล็ดเสร็จนี่ครับ วิธีการแรกก็คือเราใช้น้ำอุ่นประมาณครึ่งแก้วนะครับ ทำการแช่เมล็ด กระถินเทพานะครับไว้ หนึ่งคืนเลยครับ เพื่ออะไรเพื่อให้เปลือก หุ้มของ เมล็ดกระถินเทพามันอ่อนนุ่ม แล้วก็กระตุ้นการงอก ให้ดียิ่งขึ้นนะครับเนี่ย เราจะแช่ทิ้งไว้นะครับ หนึ่งคืนเป็นอย่างน้อยครับ แล้วก็ใช้น้ำอุ่นนะครับ ในการแช่เพราะว่าน้ำอุ่นนี่มันมันจะทำให้เปลือกมันยุ่ย ง่ายยิ่งขึ้นนิ่มไวยิ่งขึ้นนะครับ คราวนี้ สังเกตนะครับถ้าเมล็ดไหนมันลอยเนี่ยแสดงว่า คุณภาพไม่ดี เราก็ทำการช้อนทิ้งนะครับ เนี่ยเราแช่ไปสักพักเนี่ยถ้ามันยังลอยอยู่เนี่ย เราก็ไม่เอาเนี่ยเม็ดที่ดีมันจะจมลงที่ก้นนะครับ จมลงที่ก้นเนี่ยถือว่าใช้ได้เลยนะครับ หลังจากผ่านไปหนึ่งคืนครับมาดูครับ เราได้ปริมาณเมล็ด กระถินเทพานะครับเนี่ย อันนี้คือเป็นเมล็ดที่เราคัดมาแล้วนะครับเนี่ย ใช้ได้เลยครับจมก้นจากนั้นนะครับ เราก็มาทำการเทน้ำออกแล้วก็ห่อด้วยทิชชู่เนี่ย ทิ้งไว้อีกสักประมาณครึ่งวัน เป็นการบ่มอีกทีหนึ่งนะครับสักครึ่งวัน นะครับบ่มไว้ กระตุ้นการงอกอีกทีหนึ่งนะครับ ค่อยไปทำการเพาะนะครับ วิธีการเพาะก็ง่ายๆครับเราใช้ขุยมะพร้าวแช่น้ำหนึ่งคืนนะครับ แล้วก็ถาด นะครับเจาะรู นะครับให้เรียบร้อยนะครับ เม็ดที่เราแช่น้ำแล้วก็ บ่มไว้อีกครึ่งวันนะครับเนี่ย เราก็ใส่ขุยมะพร้าวลงไป ในการเพาะนี่ครับเราจะไม่ใส่พวกสารเร่งหรือว่ามูลสัตว์อะไรลงไปเลยนะครับ เพราะว่ารากของ พืชเนี่ยที่มันงอกใหม่เนี่ยมันจะอ่อนแอนะครับ เราจะใช้ขุยมะพร้าวเพียวๆนะครับถ้าใส่ก็ใส่ปริมาณน้อยที่สุดนะครับ ส่วนถ้าไม่มีขุยมะพร้าวทำไง เราก็ใช้ดินทรายทรายหยาบก็ได้ครับเขาเรียกว่าทรายขี้เป็ดนะครับ ก็ได้นะครับ เพียวๆเหมือนกันนะครับ อันนี้บังเอิญผมมีขุยมะพร้าวอยู่ ผมก็โรยปกตินะครับโรยบางๆครับ ให้ทั่วครับ โรยให้ทั่วเลยนะครับ เมื่อได้เสร็จปั๊บนะครับ เนี่ยโรยให้ทั่ว ให้หมดนะครับ จากนั้น เราก็จะกบด้วย ขุยมะพร้าวที่เหลือนี่ครับ กบหน้าด้วยขุยมะพร้าวที่เหลือ นะครับ กบบางๆครับ กันเวลาเราลดน้ำเนี่ยนะครับ กันเมล็ดมันกระเด็นหรือว่ามันไปกองอยู่มุมใดมุมหนึ่ง นะครับแค่นี้ครับ เห็นไหมครับบางๆแค่นี้ นะครับ จากนั้นรดน้ำแล้วไปเก็บไว้ในที่ แดดลำไรนะครับ แดดลำไร นี่ครับเสร็จแล้วครับ เดี๋ยวรดน้ำแล้วก็เก็บไว้ที่แดดลำไรครับ สิบวันผ่านไปครับมาลุ้นกันครับว่าจะงอกไหมครับ อือหือใช้ได้แล้วครับเมล็ดพันธุ์ชุดนี้ครับ ที่เราเก็บมานะครับ มีการงอกดีเหมือนกันครับ ผมคิดว่าจะไม่งอกซะแล้วนะครับดูใบเหมือนใบกระถินเล็กๆเลยครับเนี่ย ตอนแรกผมก็นึกว่าเป็นต้นกระถินนะครับเมล็ดกระถินปนมาแต่ดูชัดๆนะครับเห็นไหมครับจะเป็นเมล็ดกระถินเทพา ที่เพิ่งงอกออกมา อีกอย่างก็คือตอนกลางคืนเนี่ยนะครับใบอันนี้ผมถ่ายตอนกลางคืนจะเห็นว่าใบเนี่ยมีการนอนเหมือนใบกระถินเป๊ะเลยนะครับ แปลกเหมือนกันครับ เดี๋ยวคราวหน้าครับ ผมจะมาชวนทำการย้ายกล้าตัวนี้ครับไปลงในถุงดำครับ ซึ่งตัวนี้มันต้องใช้เวลานานนิดนึงนะครับในการเพาะนี่อาจจะเป็นสองสัปดาห์หรือว่าอาจจะเกือบเดือนนะครับ กว่าใบใหญ่มันจะขึ้นมานะครับ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมครับ ถ้าเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์นะครับ ก็ฝากกดไลค์ กด Subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับ เผื่อว่ามีคลิปใหม่ๆที่ผมทำออกมา จะได้ไม่พลาดครับ พบกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ